ถือได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวและเหตุการณ์ที่ยังคงเป็นที่น่าสนใจของคนทั้งประเทศเป็นอย่างมาก ซึ่งก็ได้ผ่านมาแล้วกว่าหนึ่งเดือนเต็ม แต่ก็ยังคงหาคำตอบของเรื่องนี้กันต่อไป และถือเป็นอีกหนึ่งวันที่เหล่าเพื่อนคนบันเทิงต่างออกมาร่วมแสดงความคิดถึงกันอีกครั้ง ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือเป็นวันครบรอบหนึ่งเดือน กับเรื่องราวของนักแสดงสาวชื่อดัง แตงโม นิดา จากเหตุการณ์พลัดตกเรือ ท่ามกลางความเศร้าเสียใจของครอบครัวและบุคคลใกล้ชิด แม้ว่าวันนี้บทสรุปทางคดีจะยังคงอยู่ในกระบวนการตามหาความจริง แต่เพื่อนๆ ทั้งในและนอกวงการบันเทิงก็ยังคงเอาใจช่วย โดยหวังว่าแตงโม นิดาจะได้รับความยุติธรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกัน ด้านแฟนหนุ่มเบิร์ดก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมส่วนตัวของตนเอง พร้อมภาพถ่ายของแตงโมในอดีต พร้อมใส่บทเพลงที่มีชื่อว่า I Miss You ซึ่งชื่อเพลงแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าฉันคิดถึงเธอ เรียกได้ว่านับเป็นอีกหนึ่งความคิดถึงที่ถ่ายทอดออกมาเป็นบทเพลงได้อย่างเศร้าเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามเบิร์ดก็ยังคงออกมาเปิดภาพคู่ให้แฟนๆได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง เหมือนที่เขาเคยได้โพสต์ไว้ก่อนหน้านี้ว่า ที่เธอเคยบอกว่าเวลาถ่ายรูปกันให้แท็กเธอด้วย เขาไม่เคยแท็กเธอเพราะเขารู้สึกเกรงใจ แต่ต่อไปนี้เบิร์ดจะแท็กหาโมบ่อยๆนะที่รัก ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันครบรอบหนึ่งเดือน ซึ่งทางด้านหนุ่มเบิร์ดแฟนแตงโมโพสต์ครบรอบแตงโม นิดา โดยออกมาโพสต์คลิปวิดีโอร่วมกับแตงโม นิดา และบ๊วย แมวของแฟนสาวขณะที่กำลังนั่งเรือ พร้อมได้ระบุอีโมจิสื่อถึงเบิร์ดแตงโม แมว และใจ และข้อความว่า หนึ่งเดือนแล้วที่เราห่างไกลกัน แต่ยังคิดถึงเธอทุกวัน